พี่กุ้ยอยากเติมกาแฟครับ กาแฟบดสตาร์บัค อย่างเมมอน
This what?
น้ำ
ร้อน
น้ำร้อน
อืม
น้ำร้อน This is French press. French press run. This glass have to hot.
อืม
Warm, warm. I warm.
Warm. น้ำร้อนเนี่ย
Mm-hmm, น้ำร้อน Warm, น้ำร้อน
อือ
Two spoon. No, not this. Two spoon.
Two spoon.
Nine. Spoon. น้ำร้อน Close. Dios. สี่นาที สี่ โรตีนี่สี่นาทีพี่กุ้ยกาแฟมาแล้วครับ
โอเคครับ น่ารักจังเลย กาแฟโอเคใช่ไหม
โอเค
ว้าวอุ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณนะครับอารีฟ
Afiyet olsun. It's okay.
อีน่ารักจังเลยครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยครับ
Okay, I move this.
คุกกี้ล่ะ
Okay, I move this out.
โอเค
Come.
คุกกี้ครับ
You want framboise this?
โอเคขอบคุณครับอาริฟ
This too?
No, why you open two?
Okay, just this one.
Okay, open one. Okay. Okay, four hundred. Okay.
Afiyet olsun aşkım.
ขอบคุณครับอาริฟ กาแฟที่อาริฟชงมาให้พี่กล้วยค่ะ <laughs> คนโสดก็ชงกาแฟกันยังไงอะคะปกติสามีชงให้อะค่ะ <laughs> อุ้ยดื่มดีกว่าเดี๋ยวคนหมั่นไส้อ๋อนี่เป็น filter coffee นะคะเป็นกาแฟบดคือกาแฟล้วนๆเลยนะคะว่าตอนนี้กล้วยกำลังจะเอ่อตัดคลิปนะคะกำลังจะพากย์เสียงตัดคลิปไว้แล้วนะคะจะพากย์เสียงแต่ว่าง่วงนะคะก็เลยแบบว่าขอดื่มกาแฟหน่อยครับเดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จก็จะตัดคลิปต่อแล้วนะคะต้องมีคุกกี้กินกับกาแฟสิคะคุกกี้ไส้เบอร์รี่อร่อยมากโอเคดื่มเสร็จแล้วไปตัดคลิปได้สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ everybody ทุกคนนะคะวันนี้บานาน่าก็จะพาทุกคนไปจ่ายตลาดกันอีกแล้ว Are you ready?
Bye bye.